ในขณะนี้กองทัพทัพฟ้าของอเมริกันก็ได้เสริมเขี้ยวเล็บที่จะนำสุนัขหุ่นยนต์เข้ามาร่วมซ้อมรบ ด้วยแล้ว ในวันที่ สิบ กันยายน สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่ากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้นำหุ่นยนต์สุนัขเข้าทดสอบในภารกิจซ้อมรบ ที่ทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นการปฏิบัติการซ้อมรบด้วยอาวุธไฮเทคครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยหน่วยของสุนัขหุ่นยนต์ดังกล่าวเป็นเพียงหนึ่งในอาวุธไฮเทค ที่กองทัพสหรัฐได้นำมาทดสอบระบบควบคุมแบบใหม่ที่เรียกว่า Advanced Battle Management System หรือ เอ บี เอ็ม เอส ซึ่งจะใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อค้นหา ภัยคุกคามต่างๆและก็ตอบโต้อันตรายใดๆที่มีต่อกองทัพสหรัฐ ตั้งแต่ในประเทศจนถึงในอวกาศ โดย วิลโรเปอร์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขานุการกองทัพอากาศฝ่ายการขนส่งและก็เทคโนโลยีได้กล่าวว่าการต่อสู้ในอนาคตนั้น ทหารจะต้องเผชิญกับข้อมูลจำนวนมหาศาลเพื่อนำมาประกอบในการตัดสินใจต่อยุทธวิธี การประมวลผลที่รวดเร็วของข้อมูลในระดับนาโนวินาทีจึงจำเป็น ที่จะต้อง มีเพื่อช่วยเหลือในจุดนี้ ก็ได้บอกว่าในการรบในอนาคตนั้นข้อมูลก็ถือว่ามีค่าพอๆกันกับเชื้อเพลิงของเครื่องบินรบเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นกุญแจสำคัญในยุทธการต่างๆ ซึ่งผู้ช่วยเลขาทอสหรัฐได้บอกทิ้งท้ายไว้ โดยในรายงานได้บอกว่าการปฏิบัติการซ้อมรบแบบไฮเทคของสหรัฐได้เกิดขึ้นระหว่างสิงหาคมวันที่ สามสิบเอ็ด ถึง สาม กันยายน แล้วก็มีทุกเหล่าเข้าร่วมตั้งแต่ สาม เหล่าทัพ มีนาวิกโยธินแล้วก็หน่วยยามฝั่งเข้าร่วมด้วย โดยทะเลทรายโมฮาวีเป็นเพียงหนึ่งใน สามสิบ แห่งของสถานที่ปฏิบัติการซ้อมรบในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน โดยสำหรับหน่วยสนับสนุนหุ่นยนต์สุนัขนั้นมีชื่อรุ่นว่า Vision หกสิบ ยู จี วี ซึ่งย่อมาจาก Unmanned Ground Vehicle ที่แปลว่ายานบกไร้พลขับผลิตและพัฒนาโดยบริษัท Ghost Robotics รัฐฟิลาเดลเฟีย ซึ่งมีความสามารถในการปฏิบัติการได้ทุกพื้นที่และทุกสภาพอากาศ ทั้งภายในได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับหลากหลายชนิดทำให้ สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนและแจ้งความเคลื่อนไหวสิ่งผิดปกติให้ทหารผู้บังคับบัญชาได้รับทราบได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้พลเอกจอห์นเรมอนด์ผู้บัญชาการยุทธการทางอวกาศของกองทัพอากาศ สหรัฐ ได้บอกว่าอยู่ในระหว่างการหาทางเชื่อมต่อระบบ เอ บี เอ็ม เอส ให้กับทหารทุกคนในสนามรบ เรียกว่าระบบ Kill Chain ห่วงโซ่สังหาร ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ การรบในยุคแห่งข้อมูลในสมัยใหม่นี้